ครับผมก็ <coughs> ก็นะครับกับสวัสดีนะครับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็ยี่สิบสี่ เราจะเหลือเวลาอีกไม่กี่วันใช่ไหมครับ แน่นอนนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับผม จะลองมาคำนวณนะครับ รางวัลที่หนึ่งพร้อม นะครับพร้อมกับชุดเลขสามตัวตรง นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ว่านะครับในส่วนของตัวเลข รางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะครับมันจะ มีตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราก็จะแกะออกจากสูตรเลยเหมือน นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ เพราะเลขเนี่ย นะครับมันไม่มีใครให้ถึงขนาดแบบว่าต้องแบบหกตัว ใช่ไหมครับแต่ นะครับที่ผมให้หกตัวเนี่ย เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเผื่อนะครับเผื่อท่านเนี่ยจะได้ไปหาซื้อเนาะหาซื้อลอตเตอรี่เออจะต้องมีหลักแสนประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับเพราะจริงๆแล้วมันจะออกมาจากสูตรนี่แหละ นะครับเอาไว้เพื่อเป็นอีกหนึ่งแนวทางพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้น่าจะ ไล่อันนี้ส่งให้แล้วนะครับสำหรับสมาชิกท่านไหนที่ นะครับยัง ไม่ได้แอดมานะครับ ก็ฝากด้วยนึงนะครับผม แอด เอ พี เจ็ดเจ็ด เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะแอดเข้ามาเลขวิ่งเลขอะไรพร้อมนะครับพรุ่งนี้น่าจะกระจายนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะครับมันจะ ได้ยังไงนะครับยังไงผมก็ต้องฝากไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับนะ ถ้าเข้าใจคำว่าแนวทางเราจะเข้าใจแต่ถ้าเข้าใจคำว่าติฉินนินทาก็ บล็อกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าในส่วนของตัวหลักแสนนะครับหลักแสน Apple จะ หลักแสน Apple จะใช้ตัวหลักแสนเลยนะครับประเดิมที่หลักแสนเหมือนกันนะครับอย่างเช่น ห้า นะครับบวกแปด นะครับเป็นสิบสาม สิบสามบวกหนึ่ง นะครับเป็นสิบสี่ นะครับ Apple จะใส่สี่ตัวเดียวนะครับทีนี้นะครับเรามาดูหลักหมื่นทีนี้ นะครับหลักหมื่น สี่หนึ่ง เจ็ด แปดศูนย์ นะครับ หลักหมื่น Apple จะใช้ หนึ่ง นะครับบวกแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสอง นะครับเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดให้เราใส่เลขหนึ่ง นี่ นะครับทีนี้มาดูหลักพัน สี่หนึ่งเจ็ดกับแปดศูนย์ นะครับ หลักพัน ก็จะไล่อยู่ในวงนี้แน่นอนนะครับก็คือยังไงเราต้องเน้นตัวหน้าตัวหลังนี่แหละ นะครับ หลักพันจะใช้ตัวหลักสิบ นะครับหนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกแปด นะครับเป็นสิบเจ็ด นะครับลองดูนะครับผมเราก็ใส่เลขเจ็ด นะครับเผื่อใครจะไปซื้อรางวัลที่หนึ่งไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเผื่อมันมี ช่วงช่องนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับเราก็ต้องมาลุ้นกัน ทีนี้นะครับหลักพัน มาดูในส่วนของตัวหลักร้อย สี่หนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็แปดศูนย์ นะครับหลักร้อย หลักร้อย Apple จะใช้ ในส่วนของ เจ็ด นะครับบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งคงที่ นะครับสิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหกก็ให้ใส่เลขหกไปเลยครับ นี่ นะครับ ทีนี้หลักสิบ นะครับมาดูหลักสิบของ Apple ว่าจะทำยังไงนะครับ สี่หนึ่งเจ็ด แปดศูนย์ นะครับเอ่อในส่วนของหลักสิบเนี่ย นะครับ อืม หลักสิบจะใช้ เจ็ด บวกแปด นะครับ เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า นะครับ ทีนี้มาดูหลักหน่วย สี่หนึ่งเจ็ด นะครับ สองตัวล่างก็คือจะแปดศูนย์เหมือนเดิมนะครับก็คือเราจะตั้งโจทย์ไว้อย่างนี้เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย Apple จะไม่ให้พ่วงไม่ให้ยาวไม่ให้ไล่ไปถึงขนาดแบบว่า จะจะเน้นเฉพาะเปิดตัวเปิดหางเนี่ยเปิดหางก็คือเราจะต้องเน้นหลักแสนนะครับยังไงก็ต้องลองดูไปก่อน นะครับนะก็คือเป็นอีกหนึ่งแนวทางแล้วกันเนาะ ทีนี้มาดูหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเนี่ยน่าจะวางไว้ที่หลักสิบนะครับ แล้วก็วางไว้ที่ หลักสิบเหมือนกันสิบ สิบเหมือนกันนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ย นะครับเราก็จะบวกแต้มว่าแปดนะครับบวกหนึ่งเนี่ย นะครับมันก็จะได้เก้าจากนั้นนะครับผมเก้าเนี่ย เราจะใช้บวกสามคงที่ นะครับเก้าบวกสามก็ เป็นสิบสองเห็นไหมครับ ทีนี้เนี่ยตัวเลขของเรานะครับก็จะได้ที่ สี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับ หก ห้า สองเอาละทีนี้นะครับ เราก็จะได้สี่ หนึ่ง เจ็ด หก ห้า สอง นะครับ สี่ หนึ่ง เจ็ด หก ห้า สองนี่คือสูตรแรกนะเป็นสูตรทดลองนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ ผล นะครับผลที่ออกก็ สี่หนึ่งเจ็ด หก ห้าสอง นะครับอันนี้คือ เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับไม่มีใครให้ถึงขนาดหกตัวแต่ถ้าเรานะครับเข้าใจคำว่าแนวทางเนี่ยเราจะ ดูแล้วมันจะเกิดผลแน่นอนนะครับอ่ะมาดูต่อว่านะครับสี่หนึ่งเจ็ด หกห้าสองนี่มันจะเข้าอีกหรือไม่นะครับ ถ้ามันเข้าก็ถือว่าโอเคนะครับนะ สี่หนึ่งเจ็ด หกห้าสอง นะครับและในส่วนของตัวล่างเนี่ยนะครับจำได้แม่นเลยนะครับก็คือตัวเบิ้ลของเรานั่นเอง นะครับตัวเบิ้ลนี่ก็คือห้าห้านะครับ เราก็จะเจาะที่หลักแสนสี่ บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่ง นะครับเป็นสิบ ใส่ศูนย์ นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำเหมือนเดิมนะครับที่หก หกห้าสอง กับห้าห้านะครับ หลักหมื่นเหมือนกันนะครับห้า นะครับบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกสอง นะครับสิบบวกสองก็ เป็นสิบสอง นะครับทีนี้มาดูในส่วนของตัวหลักพัน หกห้าสองนะครับแล้วก็ ห้าห้า นะครับจากนั้น นะครับ เรา ก็คำนวณเหมือนเดิมนะครับเหมือนกันเลยทุกอย่างนะครับอย่างเช่น ห้า นะครับ นี่นะครับหลักพันห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกห้านะครับผมเป็น สิบห้าให้เราใส่เลขห้าเลย นี่เจาะมันอย่างนี้เลยครับผมเจาะเหมือนกันเลยนะครับนะ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของ เอ่อ ใน น่าจะเป็นหลักร้อยนะโอ้หลักร้อยโอ้โหแอปเปิลก็ยังงงเหมือนกันเลยนะครับผมนะ คือบางทีเนี่ยผมก็ คำนวณนะครับทำขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายท่านเพื่อที่จะ ลงท้ายด้วย เลขหน้าเลขหลังประมาณนี้มันก็ได้หลายอย่างใช่ไหมครับหก หกชุดตรง มาดูในส่วนของตัวหลักร้อยทีนี้นะครับหลักร้อยใช้ สอง นะครับบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่ง นะครับเป็น แปดเราก็ใช้คำนวณเหมือนกัน <coughs> นะครับผมคำนวณเหมือนกันเลย นะทีนี้มาดูหลักสิบ เต็มหน้ากระดาษเลยนะครับขนาดค่าสองงวดแล้วนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวหลักสิบนะครับก็สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่ง อ่าไม่ได้บวกนะครับตัวนี้ไม่ได้บวกนี้ไม่ได้บวกนะครับนะเราไปบวกหลักร้อยหนึ่งหนึ่งนี่ สองบวกห้านะครับผมเป็นเจ็ด เห็นไหมครับอ่ะทีนี้ หลักหน่วย นะครับ นี่ หลักหน่วยนี่จะบวกเลยนะครับผมนะอย่างเช่นห้า นะครับบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกสามคงที่ นะครับก็เป็นสิบสาม เอาละนะครับรางวัลที่หนึ่งของเรานะครับ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สาม นะครับศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สามนะครับเราก็ได้ตามนี้เลยนะครับที่ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สาม เห็นไหมครับคืออย่างน้อยๆเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีแรงบันดาลใจละอย่างน้อยๆละถ้าเกิดเราจะซื้อเนี่ยใช่ไหมครับในงวดถัดมาเนี่ยอย่างน้อยเราก็ต้องมีเอ๊ะถ้าเป็นเลขศูนย์หรือว่าเลขสองเราสามารถที่จะ ไปหานะครับหาเหมือนให้มันได้ตามนี้อย่างน้อยก็ใกล้เคียงเนาะอย่างน้อยเผื่อมันต้อง นะครับเผื่ออย่างน้อยมันก็ต้องมีโอกาสกล้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะเรามาดูกันว่านะครับในส่วนของ นะครับรางวัลที่หนึ่งของเรานะครับในงวดประจำวันที่ นะครับงวดวันที่ หนึ่งนะครับเมษายนนี้นะครับ เรามาดูหลักแสนกันก่อนนะครับหลักแสนเนี่ยแอปเปิลจะใช้ตัวนี้เลยนะครับก็คือเหมือนกันนะครับศูนย์ นะครับ แปด เจ็ด สามและเจ็ด สามเนาะข้างล่างเนาะ ศูนย์บวกเจ็ดนะครับได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดมาแล้วครับหลักแสน นะครับทีนี้มาดูหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นก็แปด เจ็ด สาม กับเจ็ด สาม นะครับ หลักหมื่นของเรานะครับผมนะ เจ็ด บวกเจ็ด นะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสอง เป็นสิบหก มาแล้วครับหลักหมื่นอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของตัวหลักพันนะครับผมนะ แปด เจ็ด สาม เจ็ด สาม มาดูหลักพันของเรานะครับผมว่าจะได้ตัวไหนนะครับ เจ็ด นะครับบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ด นะครับสิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดมาแล้วนะครับผมนะ เอาละทีนี้มาลุ้นหลักร้อยนะครับนี่แหละปัญหามันหลักร้อยนี่เริ่มแล้วเริ่มจะกดดันนิดนึง แปด เจ็ด สาม เจ็ด สาม นะครับเอาละมาดูหลักร้อยนะครับ หลักร้อยเนี่ยสามบวกเจ็ดเป็นสิบ ใช่ไหมครับอ่ะทีนี้สิบบวกหนึ่ง นะครับ สิบบวกหนึ่งเป็น สิบเอ็ด อื้อหือมันจะมาแนวทางเหมือนเบิ้ลเหมือนไอ้นี่เลยนะครับเนี่ย นะครับหลักร้อยสองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปดนะครับโอเคนะครับ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของตัวหลักสิบ นะครับหลักสิบของเรานี่มันจะ ได้เหมือนกันไหมนะครับ หลักสิบเนี่ย สามบวกเจ็ดนะครับไม่ได้บวกอะไรเลยเป็น สิบโอ้โหท่าทางเนี่ย จะมามาสวยเลยนะครับมาดูหลักหน่วยทีนี้ นะครับหลักหน่วยก็คือเจ็ด บวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสาม โอ้โหสวยงามมาก นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่สวยงามจริงๆนะครับ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด นะครับ แปด หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดเอาละนะครับนี่คือรางวัลนะครับลุ้นกันดูว่าถ้าสมมุติว่าใครจะไปซื้อเนี่ยนะครับ ก็ พยายามดูนะครับว่ามันจะมีตัวเลขประมาณนี้ไหมนะครับซึ่งจริงๆแล้ว นะครับมันก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับเพราะอย่างน้อยๆเนี่ย Apple ก็แจกออกจากของรางวัลทั้งหมดเลยใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็เข้ามานะครับสองงวดแล้วเนาะ นะครับมันเข้ามาสองงวดแล้วทีนี้เนี่ยงวดที่สาม Apple ก็เลยมาทำเพื่อที่จะเอาไว้ให้สมาชิกทุกคน นะครับเอาไปลุ้นดูในงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับเมษายน นะครับว่า แปด หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด นะครับหรือบางครั้งมันอาจจะออกโต๊ดอาจจะเป็นหก แปดหรือเจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์หรือหก ศูนย์อะไรประมาณนี้นะครับเชื่อได้เลยว่าเลขทั้งหมดหกตัวนี้ จะติดมาแน่นอนสามตัวนะผมคิดดูนะตามที่ผมไอ้นี่มานะ เอาละนะครับผมนะรางวัลที่หนึ่งเราก็จบไปแล้วนะครับทีนี้ นะครับอ่า safety นะครับ มาทีนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะครับผมนะ มาดูกับชุดสูตรสามตัวตรงนะครับไหลต่อนะครับมาดูในส่วนของตัวหลักร้อยนะครับ ห้า สี่ ยี่สิบ นะครับนี่ตัวนี้เป็นสูตรเก่าด้วยนะครับผม ยี่สิบบวกเจ็ดนะครับได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้านะครับเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกสี่ นะครับ เอ่อ นะครับห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบบวกห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสี่ ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าบวกเจ็ดนะครับเป็นสามสิบหก นะครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของ ตัวนะครับหลักสิบ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหก สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกสี่ นะครับสิบเอ็ดอ่าสิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้านะครับผมเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสาม นะครับยี่สิบบวกสามได้ยี่สิบสาม ใช่ไหมครับห้าบวกสามเป็นแปด นะครับ แปด ห้านะครับผมบวกสามเป็นแปด แปดบวกอ่าสี่นะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่ง สิบเก้า สิบเก้าบวกสี่เท่ากับยี่สิบสาม นะครับให้เราใส่เลขสามจากนั้นนะครับผมสามตัวนี้นะครับให้เราเพิ่มไปสองแต้มเนาะ สามบวกสองก็ เป็นห้า นะครับอ่าทีนี้มาดูในส่วนของหลักหน่วย นะครับสอง สี่ หก นะครับ หกบวกสิบเป็นสิบหก สิบหกบวกห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็น ยี่สิบสองนะครับจากนั้นนะครับผมสองบวกหนึ่งก็ เป็นสามนะครับ ทีนี้ นะครับเราก็จะได้ในส่วนของตัวเลขเนี่ย หก นะครับสาม สอง หก นะครับห้า สาม หก สาม สาม หก ห้า สอง นะครับถือว่าเราหลุดแล้วนะครับชุดนี้ นะครับ <coughs> ซึ่งจริงนะสูตรเนี่ยมันเข้าจริงนะครับมันเข้ามาทั้งหมดสามงวด นะครับเข้ามาทั้งหมดสามงวด และทีนี้เนี่ยนะครับ จากสามงวดแล้วนะครับมาดูงวดที่สี่เนี่ยงวดงวดล่าสุดของเรานี่จริง นี่ครับ ก็คือจะได้เฉพาะหลักหน่วยด้วยซ้ำ นะครับซึ่งออกแปด เจ็ด สาม นะครับแปด เจ็ด สามแต่ถ้าสามบวกสี่เป็นไงครับก็จะคงจะได้เนาะแต่ถ้าสามบวกสี่พวกนี้ก็ไม่ได้หลุดนะครับฉะนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ นะครับ เอ่อ เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดบวกห้า สามสาม สามสามบวกเจ็ด สี่สิบ สี่สิบบวกสี่ นะครับสี่สิบบวกสี่ได้สี่สิบสี่ นะครับเอาละทีนี้มาดูในส่วนของตัวหลัก สิบ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกแปดเป็นสิบนะครับเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวก สามนะครับเป็นยี่สิบหก หกบวกสอง เป็นแปดนะครับ สาม หก เก้า นะครับเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ด ยี่สิบสาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบ นะครับ เอ่อสิบ บวกสามเป็นสิบสามนะครับสิบสามบวก หนึ่ง นะครับก็ เป็นสิบสี่ สี่บวกหนึ่งนะครับเป็นห้าฉะนั้นนะครับเราจะได้ที่ สี่หกสี่ นะครับสี่หกห้า สี่แปดสี่ เอาละนะครับผมสี่แปดห้าเห็นไหมครับตัวเลขของเราเนี่ยจะได้อยู่ประมาณนี้นะครับไอเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะเทียบให้ นะครับเดี๋ยวผมเทียบให้เลยนะครับว่ามันจะได้ในส่วนของตัวเลขอะไรอ่าที่ทำไว้นี้คือนะครับ มันจะมีบวกสี่อยู่ก็ขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกนะครับจะบวกเพิ่มเข้าไปสี่หรือไม่ นะครับจะบวกเพิ่มเข้าไปสี่หรือไม่อย่างเช่นงวดแรกที่คำนวณได้นะครับสี่หนึ่งหนึ่งจากนั้นสูตรนี้มันสูตรเก่านะครับทีนี้ก็ดันมาได้สี่หนึ่งเจ็ดเห็นไหมครับ สี่หนึ่งเจ็ดเดี๋ยวมันจะมาสะดุดช่วงประมาณงวดไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แปดบวกหนึ่ง เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งนะครับเป็น เอ่อเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบอ๋อไม่ใช่ครับอ่าแปดเจ็ด นะครับบวกแปดเป็นสิบห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกลองดูนะครับผมนะ อ่าเป็นสิบหกจากนั้นนะครับก็ มาดูในส่วนของ หลักสิบ ศูนย์บวกศูนย์นะครับได้ศูนย์ ศูนย์บวก อ่าแปดบวกแปดสิบหกนะครับสิบหกบวกศูนย์ได้สิบหก สิบหกบวกเก้า เท่ากับยี่สิบห้า นะครับ แปด สาม นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปด สามสอง สามสองบวกศูนย์ได้ สามสิบสองนะครับเห็นไหมครับเรานะครับก็จะได้ในส่วนของหกห้าสอง หางเดียว นะครับ หกห้าสองหางเดียว สี่หนึ่งเจ็ด หกห้าสองลองดูต่อครับ หกห้าสองแล้วก็เอ่อห้าห้า นะครับ นี่นะครับมาดูกันครับ หลักร้อยนะครับ เอ่อห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นแปด ทีนี้หลักสิบนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่ บวกสิบเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้านะครับยี่สิบสี่ นะครับบวกเก้าเป็น สามสิบสามนะครับทีนี้มาดูในส่วนของตัวหลักหน่วย หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ห้า สิบ สิบห้านะครับผมสิบห้าบวกสอง สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้า เท่ากับยี่สิบสอง นี่เห็นไหมครับเราจะได้บวกหนึ่งอยู่เห็นไหมครับ สองบวกหนึ่ง นะครับเป็น สาม ก็คืออย่างที่ผมบอกเนี่ยเนี่ย เราจะได้บวกหนึ่งอยู่งวดนี้แหละมันเป็นสูตรเก่าแต่ทีนี้เนี่ยเรา นะครับก็จะเพิ่มไปที่หนึ่งแต้มทีนี้สามตัวนี้เพิ่มไปที่สี่ นี่ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขเจ็ด สามบวกสี่เป็นเจ็ด จับคู่มันก็ได้แค่สี่ชุดเหมือนเดิมนะครับแปดสามสอง แปดสามสาม แปด เจ็ดสามและแปด เจ็ดสองเห็นไหมครับและทีนี้เนี่ยนะครับปัญหามันก็คือว่ามันเข้าตรงเหลือเกินนะครับ Apple ก็เลย นำมาแบ่งปันนะครับหนึ่งเมษาลุ้นต่อนะครับ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สาม นะครับ สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบเอ็ด มาแล้วครับหลักร้อยนะครับ อ่าทีนี้มาดูในส่วนของตัวหลักสิบ สิบนะครับ บวกเจ็ดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดนะครับเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้า นะครับเป็นสามสิบสาม สามบวกสี่ เป็นเจ็ดดูดิครับมันมันจะเข้ามาเหมือนงวดอ่างวดที่ผ่านมานะครับ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกเจ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปดนะครับสิบแปดบวกเจ็ด นะครับเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสามนะครับก็ เป็นยี่สิบแปด แปดบวกหนึ่ง เป็นเก้า นะครับฉะนั้น นะครับหนึ่ง หนึ่งสามแปด หนึ่งสามเก้า หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ ชุดนี้ผมบอกได้เลยนะครับอ่ะชุดนี้นะครับเดี๋ยววันที่หนึ่งเมษายนนี้นะครับชุดนี้ นะครับชุดนี้ผมให้เน้นนะ นะครับชุดนี้ผมให้เน้น เพราะมันมาทิศทางแล้วมัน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 โอเคอะนะครับนะ และทีนี้ก็จะได้หนึ่งสามแปด นะครับและ นี่ที่เราคำนวณเมื่อกี้นี้นะครับส่วนชุดนี้ก็ แปดสี่ มันก็ยังติดแปดอยู่นะ แปดหรือเปล่าและทีนี้รางวัลที่หนึ่งของเราคืออะไรครับ รางวัลที่หนึ่งของเราหนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับหนึ่งศูนย์เจ็ดว้าวนะครับ เจ็ดก็มีและหลักร้อยก็ชนหนึ่งมันน่าจะได้หนึ่ง หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้า จริงๆแล้วมันก็น่าน่าสนนะครับรางวัลที่หนึ่งเรา เอาละครับทีนี้ก็สามสูตรเดี๋ยวขึ้นอยู่กับสมาชิกเนาะชอบในส่วนของสูตรอะไร นะครับแต่จริงๆแล้วมีตัวชนนะครับกลับไปย้อนดูคลิปเก่าได้เลยนะครับคลิป ที่ผมลงชุดสามตัวน่าจะชนแน่นอน โดยเฉพาะไอ้เลขเจ็ดกับเลขกับเลขสามเนี่ย นะครับ มีชนแล้วนะครับ เลขเจ็ดกับเลขสาม นะครับ ทีนี้ นะครับผมต้องลาสมาชิกไปก่อน นะครับรางวัลที่หนึ่งอ่ะ อย่าลืมนะครับผมรางวัลที่หนึ่งนะ นี่เลยนะครับผม หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ งวดก่อนออกอะไรนะ แปดเจ็ดสาม หนึ่งศูนย์เจ็ด งวดนี้ก็น่าจะเป็น รางวัลที่หนึ่งแปดหกหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดขอให้ทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ณตอนนี้จงโชคดี คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น แน่นอนนะครับหกชุดเป็นชุดที่ตื่นเต้นที่สุดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ